สวัสดีค่ะ นานามาทำสังฆทานค่ะแล้วก็ทำบุญให้พี่ค่ะ วันนี้แม่นานาปิดร้าน มาทั้งครอบครัวนะคะ มาทำบุญให้ลูกชายค่ะ ลูกชายคนรองเสียชีวิต หกปีที่แล้วค่ะก็เลยมาทำสังฆทานทำบุญให้ ลูกชายคนรอง จมน้ำค่ะจมน้ำเสียชีวิตเมื่อหกปีที่แล้วค่ะ วันนี้ก็เลยปิดร้านมาทำบุญจะทำบุญให้เขาทุกปีค่ะเก้ากุมภาค่ะ ระวังรถนะคะ ไปเดิน เราจะพาทำสังฆทานก่อนค่ะแล้วค่อยขึ้นไป ส่องอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะคะ
ไม่ไม่มีให้บูชาทั้งปีนะให้เฉพาะในช่วงตรุษจีน
นี่ค่ะ
รับไปหนึ่งซองก็รับลุ้นรวยทั้งปี
ไปค่ะ
ทุกซองทุกซองมีเลขมงคล
นี่ค่ะ เดี๋ยวทำสังฆทานก่อนนะคะปานานา นี่นานาถ่ายกับพี่โคกระบือเอิญง่วงไง <laughs> นานาปะ พาขึ้นไปส่องอ่างน้ำมนต์แล้วนะคะ ทำสังฆทานเสร็จแล้ว จะขึ้นไปข้างบนค่ะ ไหว้เสร็จหมดแล้วคือ ไม่มีคนถ่ายให้ค่ะเลยต้องหยุดกล้องค่ะ
ดอกไม้ด้านบนเลยครับ
หยุดกล้องทำ
ด้านบนมีดอกไม้นะครับ
เสร็จพิธีแล้วก็ค่อยได้มาถ่ายค่ะ
ลงมาถวายสังฆทานได้นะครับแล้วแต่ทำบุญ
ดอกไม้ครับ
วันนี้ตาใส่เสื้อสี
เราเปิดได้สี่ลูกเนาะถวายพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยก่อนครับ
บานเย็นนะคะ เราจะพาส่องค่ะ
มาวัดสว่างอารมณ์ไม่ไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยก็มาไม่ถึงวัดสว่างอารมณ์เนาะ ไหว้พระด้านบนเสร็จแล้วก็ ยังไม่รีบกลับกันก็ไปปิดทองลูกนิมิตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลูกกันก่อนเนาะที่พระอุโบสถครับ แล้วก็ไปลอดเขาทับมงกตกันด้วยเนาะไปรอดทุกข์รอดโศกรอดโรครอดภัยนะครับ
น่าจะทางนี้เนาะพ่อเนาะ
ถ้าจะไปหาหลวงพ่อแป้งหลวงพ่อรวยก็ไปทางทุ่งบัวแดงด้วยนะครับไปนั่งเรือตามเอซื้อปลากดมานะครับ
เดี๋ยวไหว้ตาก่อนนะคะยังไม่ได้ไหว้ตา
แล้วก็แวะไปหาไอ้ไข่สามนครด้วยเนาะของเก้ากุมารสามสิบล้านก็อยู่ด้านโน้นครับ
นานาเอาตังไปไหว้ตาก่อนเร็ว เอาตังไปให้ตา นานาไม่เคยขึ้นมาสักทีนะคะ
แล้วก็แวะให้หลวงพ่อแป้งหลวงพ่อรวยเจิมหน้าเจิมกระเป๋าเลยครับทางด้านศาลาพระพรหมศักดิ์สิทธิ์เนาะ
วันนี้นานาได้ขึ้นมาด้วย ปานานาเอาตังไปให้ตาปะ เอาตังไปให้ตาใส่มือให้ตาปะ ปะเดี๋ยวพ่อพาเข้าไป
จุดธูปไหว้พระก่อนครับตะเกียงด้านนอกก็มีครับด้านนอกก็มีด้านในก็มีเนาะ
ขอให้ตาเปิดตาเปิดทางให้ลูกหลานเห็นโชคเห็นลาภที่ตาให้ค่ะ เนาะ เอาตังให้ตาเดี๋ยวตาจะได้ให้โชคเรา ตาจะให้ให้เราเห็นว่าเรา ตาให้เลขตัวไหน
จุดธูปไหว้พระก่อนครับ
ไป ไปพาลูกเข้าไป เอาให้เขาเข้าก่อนเนาะ เออให้พี่เขาเข้าก่อน นานาเห็นตัวไหนคะ
ไว้เสร็จแล้วธูปไปปักด้านนอกเลยเนาะ
นานาไม่เคยขึ้นมาสักที วันนี้นานาได้ขึ้นมาส่องอ่าง นานาเห็นตัวไหน ไป ไปนานาไปหาตา เอาตังค์ให้ตา ไป ขอให้ตาเปิดตาเปิดทางให้ลูกหลานเห็นโชคเห็นลาภที่ตาให้นะคะ ตาให้โชคให้ลาภตัวไหนขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะคะ ตาใส่เสื้อสีบานเย็น
ใส่ทองให้มาเลยเลย
<laughs>
ตาโรเล็ก
เหมือนจะหนึ่งสองสามหรือไม่ก็หนึ่งสี่สาม เหมือนหนึ่งสองสาม สองสาม ไหนนานา นานาไปล้วงตัง ล้วงล้วงเอาลูกปิงปองค่ะเอาล้วงเอาไข่ก่อนมา ไม่ต้องล้วงเอาตังขึ้นมานะ <laughs> ว่ามันเลขอยู่ในตังวะ เอาเลขอยู่ในตังวะ <laughs> ไหนซินานามีใบเดียวเหรอพ่อ
มีใบเดียว
ไหนล้วงเลขดูสิหันมา เลขอะไร เลขอะไรกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวพ่อจับให้ก่อน นานาล้วงให้แม่หน่อยลูก ศูนย์หนึ่งห้าข้างบนแปดแปดห้าเหรอสามแปดห้าสาม เอาล้วงปิงปองก่อนค่ะนานา
เอาล้วงปิงปองนี้
วันนี้เรามาทำบุญให้ลูกชายนะคะ
ตาให้โชค
ลูกชายที่จมน้ำเสียชีวิต <laughs> เสีย ตกลาว
ใครใคร
โทษนะคะขออภัย
ไหน
ไหนได้อะไรคะ
ได้อะไร
เลขอะไรลูก
ให้แม่ดูกันเลขอะไร
เลขหก เอาล้วงอีกที่หนึ่งค่ะ
ล้วงอีกที่ เยี่ยม
เลขอะไรคะ
จุดธูปไหว้พระก่อนเนาะในส่วนเราได้ธูปไปแล้วครับ
ไหนแม่ขอดูเลขก่อน
นี่ค่ะ
เลขอะไรคะเลขแปด หกแปด หกแปด
เอาอีก สองตัวเลย
หกแปดอะไรคะลูก
สองค่ะ ให้แม่ดูกัน
ให้แม่ดูกัน หกแปดสองโอ้ยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสามใบเลยค่ะ หกสองแปด ขอบคุณนะคะตาขอให้ออกเลขปิงปองนานานะคะ หกแปดสองค่ะ ดูส่องอ่างกันนะคะ เพื่อนเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แม่นานาก็ไม่แน่ใจนะคะ เหมือนหนึ่งสองสาม แถวบนนะคะ เหมือนหนึ่งสองสามหรือไม่ก็ หนึ่งสองสาม ตัวล่างนี่อะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะคะงวดนี้เพื่อนๆเห็นตัวไหนก็
ไม่เป็นไรพูดไปจากภายนอกก่อน
หนึ่งสี่สามก็ได้
พูดไปจากภายนอกก่อนเนาะ
เพื่อนเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยมา บอกกันได้นะคะเพราะว่า มองยากค่ะ มองฝั่งนี้มันเห็นเป็นมีสี่เนาะ เห็นตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามา บอกกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คนก็พอมีมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิป มาทำคลิปให้ทุกงวดค่ะ ขอบคุณนะคะ เลขนานาจับปิงปองก็ได้ตรงกับที่เลขแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยแม่ตามทุกงวดค่ะ หกสองแปดแปดสองหก ลอตเตอรี่ซื้อไว้หกสองแปดค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม